สิ่งที่ชายผู้ศักดิ์สิทธิ์ปรารถนาอย่างลับๆก่อนที่จะได้รวมเป็นหนึ่งกับคุณ มันไม่ใช่แค่ความรักเท่านั้น มันคืออิสรภาพ อิสรภาพจากหน้ากากที่เขาสวมอยู่ จากความคาดหวังที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงกับเขา ก่อนที่เขาจะกลับบ้านมาหาคุณได้ เขาต้องกลับบ้านมาหาตัวเองก่อน เขาปรารถนาความชัดเจนเพื่อเข้าใจว่าเขาเป็นใครโดยปราศจากเสียงรบกวน เขาโหยหาจุดมุ่งหมายเพื่อรู้สึกเหมือนเป็นคนที่ยืนหยัดในความจริงของตัวเอง และเหนือสิ่งอื่นใด เขาปรารถนาความรักที่มองเห็นความเจ็บปวดของเขา แต่ไม่พยายามที่จะแก้ไขมัน สิ่งที่เขาต้องการ คือการได้รับการตอบสนองที่ซึ่งจิตวิญญาณของเขาอาศัยอยู่ ไม่ใช่ที่ซึ่งความกลัวของเขาซ่อนอยู่ และเมื่อเขาพบจุดยึดภายในนั้นแล้ว เขาจะไม่วิ่งหนีอีกต่อไป เขาพร้อมแล้วสำหรับการรวมกันกับคุณ คลิกลิงก์เพื่อชมวิดีโอเต็ม